สวัสดีครับผม พบพ้อกับทีมงานบ่าวญ้อคือเก่าพี่น้อง ห้วย ลาวเฮ็ดแต่เนาะ วันสุดท้ายทางนี้เพิ่น ลาวเฮ็ดแต่ก็โวยวายเด้นี่ ฮะ เฮ็ดแต่กินเท่านั้น หัวหน้าก่ำ
ต้มหอย
ต้มหอยอีกแล้ว
หอยแล้ว
หอยมันหอยน้อยหอยใหญ่มื้อนี้
ใหญ่เลย ใหญ่เลย
เหรอ
โอ้ย พุ้นน่ะ แดงเป็นไล่
เอาบ่หอยแล้วคักโลด
คักโลด
<laughs> เอ้ย เขามีหอยแล้วหมดเมืองมัน เอ้ย เพิ่นเว้า โบราณเพิ่นเว้าเนาะ บ่ตายย้อนหอยนี่แหละพี่น้อง
ตายย้อนหอย
เออ หอยมากินข้าวในนาเฮา เฮาว่ามากินคืนบ่ พุ้นน่ะ มึงหน่วยมึงมา ตาก่ำลาวเอาแบบสูตร อัน เอา โห เหน็บลงไปแล้วหั่นเลยเหรอ
โย่ สุดยอดเลย
เออ <laughs> ได้การ ได้การ เอาเสื้อพื้นมัน อันหม้อมันน้อยเนาะ
หม้อน้อย
เหน็บลงไปสูตรเด็ดเลยนี่เนาะ
เออ ข้างหน้า
ความคิดว่าเฮ็ดแต่กินนี่
อันนี้อัน
ต้มแล้ว
ต้มจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มบ่
จิ้มน้ำจิ้ม
ก้อยก็บ่ก้อยเนาะ
ก้อยก็บ่ก้อย
มันหยาบเลย
มันหยาบ
มันหน่วยใหญ่ มันต้องจิ้มน้ำจิ้มแบบ บางทีอาจจะมีการย่างเนาะ เออ ย่างสถานแม่คักขนาดพี่น้องนี่จะมองข้ามมันนี่
เนาะ ทาน้ำ ทาเกลือ ทาน้ำปลาแดกก็ได้
เออ ทาน้ำปลาแดก ทาเกลือ เบิ่งเทียก่อน ถ้าว่าย่างน้ำบ่ทันเนาะ บาร์บีคิว เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ตอนนี้
ผม
บอกๆ แล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
หมดแล้วเนาะ มาบาดนี้ เอาจักสองหน่วย
เอาพี่น้อง มันคือยักมีกลิ่นๆ นำพี่น้อง มันหลายมื้อเหรอ
หลายวัน
มีก็บ่หลายดอก ดำหน่วยสองหน่วยบ่หลายดอก มันยังอันนั้นอยู่พี่น้อง อุ้ย ขนาดเปิดแก๊สแฮงบ่ได้เลย น้ำออกขนาด ตาก่ำลาวเติมน้ำหลายโพด โอ้ ตาย เริ่มสุกเลยเด้นี่พี่น้องเด้นะ
เออ พี่น้องไปสุก พี่น้อง
คนบ่อยู่ คนไปงานศพ ไปงาน ไปไล่มองนำ เป็นวันของเราบัดนี้ ต้มไว้พี่น้อง มันเหลือกินก็บ่ยากเนาะก่ำเนาะ
บ่ยาก
เออ ตาก่ำลาวว่าบ่ยากเด้ เราเอาเสิร์ชล้างไปเสิร์ชตู้เย็นไว้ แม่เบิ่งเอาบัดนี้ อยากก้อยอย่างไรก็ก้อยเนาะ อยากผัดอย่างไรก็ผัดเนาะ พี่ใหญ่ก่ำเนาะ แต่ทางนี้เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วกันนี่
แจ่ว
เฮากินกับแจ่วแล้วพอเลยมื้อนี้ เอาแซ่บเลยเนาะ ตัวแจ่วเป็นจั่งใด มือก็ล้างอยู่
โอ้ย บ่ายมามากินให้คัก เรื่องเฮาซักกับเบียร์นี่
เออ ตาย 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 พวกแม่
สองหน่วยพอเนาะ
กินทางปากลำบากทางตูด เปรี้ยวหวานเนาะ หมดเมืองมัน ตาก่ำลาวสุดยอดเด้ลาว บ่แม่ ได้ซ้อมอยู่ อันเปิดแก๊สพอค่อยๆ ปอกๆ ปอกๆ นี่นะ ปิดฝาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย หากจะว่ามันยังย่านยังบ่สุกเนาะ เอาให้มันคักๆ ก่อนบ่นะ หน่วยเหยื่อเด้ อ๋อ เป็นตาอิ่ม เฮากินหมดพอผู้ละ 10 หน่วยอยู่
ถ้าเบิ่งดิ
ฮะ ถ้าเบิ่งก่อนเนาะ เออ เอา ถ้าเบิ่งก่อนซั่น กินบ่ใหญ่
มื้อนี้ต้มหอย มื้อนี้
เออ ขนาดบ่ดังนี่ บ่อยากดัง บัดตอนเฮาน่ะถ่ายว่าบ่ต้องถ่ายกูเด้อติ <laughs> โอ้ กูบ่อยากดังเด้ บัดถ่ายแล้วว่าต้มหอยโลด
ต้มหอย ต้มหอยเชอรี่
นี่ขนาดย้านกล้องนี่บ่อยากดังเลยนี่ ยก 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 เว้ย โธ่พี่น้อง พู้นน่ะ
หอย หอย หอยใหญ่ขนาด หอยแม่หอยอันนี้ หอยลูกมันเด้เนี่ย
เพิ่นว่ากินแล้วหัวสิบ่งอก หัวงอกก็เริ่มมาดำ
กินหอยเนาะ
เออ
กินหอยแรงดีเด้เพิ่นว่า
เออ เบิ่งเอา แรงดีเอามันไป เห็นว่าหัวน่ะงอกกว่าเก่า ว่าผมน่ะหล่น ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะเนาะ หัวหน้าเนาะ
โอเค โอเค
ขนาดบ่อยากเลยนี่ บ่อยากเข้ากล้องเลยนี่ บ่เข้ากล้อง บ่อยากดัง อย่างปานนี้ ส่ำนี้ล่ะ